สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นจ้า ทุกคนไปเดินมาจ้ะพี่น้องจ๋าไปเดินจ้า ไปเดินตลาดจ้ะทุกคน <laughs> ไปเดินตลาดได้อะไรมากิน พี่น้องเอ๋ยนี่จ้ะ โอ้ไส้กรอกบิ๊กเบิ้มพี่น้องจ๋าดูอันอันใหญ่กว่าหน้าอีกจ้ะทุกคนจ๋าหน้าเราใหญ่แต่ไส้กรอกใหญ่กว่า ทุกคนจ๋าอันละสิบบาทเด้อจ้าเด้อนี่อันละสิบบาททุกคนอันนี้แบบเผ็ดจ้ะเอามาสองอัน ที่จริงนี่ ไม่หิวนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าอะไร กินยำปลาหมึกมันก็ยัง ยังอิ่มอยู่เลยจ้ะทุกคน แต่ว่าของอะไรซื้อมาแล้วเนี่ยมันต้องกินนะจ๊ะเนาะ กินร้อนๆเนี่ยมันจะอร่อยกับกินตอนเย็นจ้ะนี่มีมีแตงกวากับพริกให้ด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอะไรอินเทอร์เน็ตของดิฉัน อินเทอร์เน็ตโดนตัดนะจ๊ะไม่ได้ดูจ้าทุกคนจ้า ออกไปจ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตมา นี่เขายังไม่เชื่อมให้เลยจ้ะทุกคน มันเพลินนะทุกคนเล่นไปแล้วไม่ได้ดูจ้ะทุกคนจ้ะวางอยู่นี่แหละที่เอกสารที่เขาส่งมาเนาะ ก็เลยไปจ่ายทุกคน มาจ้ะ ใครยังไม่ได้กินอะไรนะจ๊ะมาจ้ะมาจ้ามาจ้าไส้กรอกแล้วก็แตงกวาและพริกนะจ๊ะนี่ แล้วเราก็ได้นี่จ้ะ คือไม่ได้ตั้งใจจะไปเดินตลาดนะจ๊ะทุกคนไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตจ้า สองเดือนเหรอทุกคน เขาส่งอีเมลมาไม่ได้อ่านจ้ะทุกคนจ้ะโดนตัด ตัดเมื่อเช้านี่จ้ะ น้ำเต้าหู้ รสชาเขียวจ้ะ บอกเขาว่าเอานมสดด้วยไม่ได้นมสดมาจ้ะทุกคน <laughs> พ่อค้าคงคงลืม อืม แล้วก็ได้ไก่มาฝากลูกชายเหมือนเดิมนี่เดินวนแล้วลูกชายกินไก่ไหมครับ ลูกชายอยู่ไหนครับกินไก่ไหมครับ อืม ดื่มนี่ก่อนจ้ะทุกคนเดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อยนะจ๊ะเนาะอุ่นๆจ้ะทุกคน อืม ใครยังไม่กินอะไรมากินด้วยกันจ้าทำคลิปสั้นๆนะจ๊ะเนาะสักสามสี่นาทีนะจ๊ะเนาะ อืม ตอนนี้ด้านนอก ก็มีลมนะจ๊ะทุกคนลมแล้วก็มีเอ่อ ฟ้าแลบนะจ๊ะทุกคนอาจจะมีฝนเนาะ มา ซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง นี่จะทุกคนใช้มือเลยจ้ะอ๋อเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ ดูใกล้ๆชัดๆเลยจ้ะไส้กรอกวุ้นเส้นทุกคนจ้ะ มันมองเห็นชัดไหมทำไมกล้องมันมัวมัวเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม พริกเม็ด กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับลูก เคยกินไก่นะลูกนะ อือหืออืม กินไก่นะ อืม อืม Moment, Mama macht was. Ja, open, ah. Ah, na open. Ah, come here, na open. Warte, Mama gibt schon. เอาไก่ให้ลูกชายก่อนค่ะทุกคน มีไก่ที่เรา อบไว้แล้วที่มันไม่ค่อยเผ็ดนะจ๊ะ Moment, warten, warten, Mama gibt ein Stück, warte mal. อืม คนนี้จ้ะ เอ๊ะ ลูกชายหิวแล้วครับมามีครับ อ่ะ ทุกคนเอ้ยมือไม้เลอะแล้ว ทุกคน มันเป็นรสชาติแบบไส้อั่วนะทุกคนจ๋า อืม พริกเม็ด คน กินแล้วเด็ดอร่อยมาก สองหนุ่ม สองหนุ่มสองมุม กินไก่อบที่แม่อบไว้เนาะ Es schmeckt gut, ja, nicht zu scharf, ne? Okay, ja. Kann man essen, ja, kann man. อืม ทุกคนดูนะจ๊ะ ลูกๆกินไก่ที่มามีอบนะจ๊ะ Kein Knochen aber, ne? Nur Fleisch, okay? ทุกคน มือเลอะเทอะขออภัยด้วยนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า <laughs> อืม กินต่อจ้ะทุกคน กินข้าวกับลูกจ้า อืม แซ่บแซ่บ ทุกคน อร่อยมากจ้ะ เผ็ดพอดีเลยมีข้าวมีวุ้นเส้นเนาะ อืม อืม อร่อย พี่น้อง อันเดียวอิ่มแน่เลยจ้ะ ใหญ่มาก ทุกคนดู อื้อหือ ใหญ่มากเลย เป็นแบบไส้อั่วทุกคนจ๋า อืมเผ็ด อืม คลิปยาวอีกแล้วทุกคน อืมไหมอืม พี่นุก Willst du noch mehr? อืม Ein Stück noch. กินเกลี้ยงเลย Moment, Moment, wait, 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 wait. โอเค อ่ะ กินเลย อืม พี่น้องดูดไม้ดูดมือ โอ้ยพี่น้องจ๋าเผ็ดจ้ะ มีพริกแกงฮะ อืม พริกเม็ด อืมเลอะ เลอะแล้วเลอะแล้ว อร่อย อร่อย อืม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  โอ้ลูกโดดทุกคนเอ่ย ให้มากำหนึ่งจ้ะ อืม น้องเลือกอ่อนๆจะไม่เผ็ดจ้ะทุกคนจะอร่อย ถ้าเผ็ดมากแสบท้องทุกคนจ้ะ อืม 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 ไปก่อนจ้าทุกคน อร่อยมากเลยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เกอร์ sag bye bye ชิโร่ sag bye bye ลูก ชิโร่ sag bye bye ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับพี่เกอร์ sag bye bye ครับ sag bye bye ครับบ๊ายบาย <laughs> โอเคจ้ะทุกคน ไปก่อนจ้า พบกันใหม่จ้ะบ๊ายบายจ้า